สำหรับใครที่อยากหากิจกรรมสร้างสมาธิในการจัดบ้านเนี่ยเป็นหนึ่งในกิจกรรมง่ายๆที่คุณเริ่มต้นทำได้ทันทีนะครับ แล้วก็เห็นผลด้วยนอกจากนี้ในการจัดบ้านยังช่วยฝึกสมาธิให้เราสามารถโฟกัสต่อเรื่องหนึ่งๆได้นานขึ้นด้วยนะครับ และเหมือนกับการฝึกเรื่องอื่นๆถ้าเกิดว่าเราทำเป็นประจำสัก 10-15 นาทีนะครับจัดบ้านตลอดเนี่ยนะฮะนี่คือการทำสมาธิอย่างหนึ่งนะฮะ เราก็ช่วยเราโฟกัสได้ดีขึ้นด้วยแม้ข้าวของที่รกในบ้านดูเหมือนจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องอื่นๆของเราเนาะใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยบ้านที่รกและไม่ถูกจัดการให้เป็นระเบียบเนี่ยมีผลเสียมากเลยทีเดียวนะครับ
Mission to the Moon Podcast brought to you by
Shutterstock ปฏิวัติวิธีการสร้างสรรค์แคมเปญขับเคลื่อนด้วยพลัง AI แม่นยำ ครบครัน เปลี่ยนไอเดียเป็นความสำเร็จได้วันนี้ที่ Number 24 ตัวแทน Shutterstock ในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียว สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ ในช่วง ปีใหม่แบบนี้เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าหลายท่านเนี่ย มีการทำกิจกรรมอย่างหนึ่งที่เรามักจะทำกันตอนปีใหม่ก็คือการจัดบ้านนะครับเพราะว่า มันอาจจะว่างด้วยมั้งนะฮะแล้วก็ เป็นการจัดบ้านใหญ่นะฮะมีการจัดบ้านแล้วก็เอาของที่ไม่ใช้ไปบริจาคไปอะไรจัดไปจัดการไปทิ้งไปอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็อาจจะบางคนเปลี่ยน เหมือนกับพื้นที่ใช้สอยในบ้านเนี่ยก็ช่วงนี้แหละนะครับปีใหม่เนี่ยเป็นอันที่คนทำเยอะนะครับ ก็ต้องบอกว่า จริงๆการจัดบ้านให้เป็นระเบียบเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ควรทำอยู่แล้วเนาะแต่บางทีเราก็เหนื่อยใช่ไหมครับบางทีเราก็แบบโอ้กลับมาทำงานก็เหนื่อยแล้วนะฮะก็เลย ไม่ค่อยมีเวลาทำนะครับ วันนี้ผมเลยอยากชวนคุยเรื่องนี้นะครับเพราะผมคิดว่าการจัดบ้านจัดห้องเนี่ยในเชิงของมันทำให้บ้านเรียบร้อย ก็เรื่องหนึ่งนะแต่จริงๆมันมีเรื่องของมุมมองในเชิงจิตวิทยาด้วยนะครับแล้วก็การทำงานของสมองด้วยนะฮะ บางทีเนี่ย การจัดบ้านเนี่ยนะฮะถ้าเราอ่านหนังสือของมารีคอนโดเนี่ยนะ มันเชื่อมโยงกับเรื่องของ ความเข้าใจตัวเองด้วยนะครับเราก็เลยอยากจะชวนคุยเรื่องนี้นะฮะแล้วก็อาจจะเป็นแรงจูงใจให้เรา รู้สึกว่าเรื่องนี้มันเฮ้ยจริงๆมันมีมุมสนุกอยู่เหมือนกันนะฮะ ก่อนอื่นเนี่ยนะครับต้องบอกว่า ทำไมการจัดระเบียบและความเรียบร้อยภายในบ้านเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะถ้าเกิดเรามองข้ามเรื่องนี้เนี่ยนะเรื่องความเรียบร้อยภายในบ้านเนี่ยมันจะเกิดผลเสียต่อภาวะทางจิตใจและความคิดอย่างไรบ้างนะครับ แม้ข้าวของที่รกในบ้านดูเหมือนจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องอื่นๆของเราเนาะใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยบ้านที่รกและไม่ถูกจัดการให้เป็นระเบียบเนี่ยมีผลเสียมากเลยทีเดียวนะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยนะครับ คือทำให้เราสามารถโฟกัสกับงานได้น้อยลงคือมันมีงานวิจัยจาก Princeton นะครับบอกว่าการที่เราไม่จัดระเบียบสภาพแวดล้อมที่เรามองเห็นทุกวันอย่างห้องต่างๆนะครับในบ้านเราหรือแม้แต่ที่ทำงานนะฮะจะทำให้เรามีสมาธิจดจ่อกับงานน้อยลงเพราะสายตาและสมองของเรารับภาพและข้อมูลต่างๆนะครับ ที่กระจัดกระจายแบบไม่เป็นระบบ มันทำให้เกิดข้อมูลที่ overload แล้วก็เราก็ตึงเครียดทำงานไม่สำเร็จนะครับเป็นสัญญาณเตือนถึงความไม่สงบภายในจิตใจของเรานั่นเองนะครับพอเราไม่สงบมันไม่สงบมันก็โฟกัสไม่ได้โฟกัสไม่ได้งานคุณภาพก็ไม่ออก ครับ อันที่2คือติดนิสัยผัดวันประกันพรุ่งมีงานวิจัยในปี 2017 นะครับพบว่าคนที่อาศัยอยู่ในบ้านที่ไม่เป็นระเบียบเนี่ยมีแนวโน้มที่จะมีลักษณะ ผัดวันประกันพรุ่งในการทำงานสำคัญสำคัญนะครับ ลองสังเกตตัวเองได้นะครับว่าเมื่อเราต้องหาของบางอย่างที่เราจำไม่ได้ว่าเก็บไว้ตรงไหนเนี่ยเรามักจะเกิดความขี้เกียจ เราก็จะบอกกับตัวเองว่า เอาไว้พรุ่งนี้ค่อยหาแล้วกันนอกจากว่าเราจำเป็นจะต้องใช้มันเดี๋ยวนั้นจริงๆนะฮะเราอาจจะต้องหาให้เจอ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดไม่ต้องการใช้เดี๋ยวนั้นสมมตินึกขึ้นมาได้ว่าต้องการหาอันนี้ แล้วเราหาไม่เจอเพราะของมันรกเกินไปเนี่ยเราก็จะช่างมันเถอะนะครับ เดี๋ยวค่อยหาละกันฟังดูเหมือนจะเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับแต่ในงานวิจัยพบว่าการละเลยแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆภายในบ้านเนี่ยอาจจะส่งผลต่อชุดความคิดในการทำงานของเรานะฮะ เช่นอาจจะทำให้เราไม่อยากรีบจัดการงานที่มีความท้าทายหรือซับซ้อนนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยก็ทำให้เราทำงานลำบากขึ้นหรือนี่แหละก็ทำให้เราส่งงานไม่ทันต่างๆนานานะครับอันนี้มาจากเว็บไซต์ที่ชื่อว่า verywellmind.com นะครับข้อที่3นะครับเสี่ยงต่อการ เกิดความผิดปกติทางจิตใจนะครับบ้านที่รกส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากการสะสมของไว้นะฮะ เพราะเราไม่คิดจะเคลียร์ของที่ไม่จำเป็นออกนะครับประมาณว่าให้เก็บไว้ก่อนแหละเหลือดีกว่าขาดประมาณนี้นะฮะแต่รู้ไหมครับว่าการตัดสินใจไม่ทิ้งของในบ้านหรือว่าไม่เคลียร์ของเนี่ยนะฮะ สามารถส่งผลต่อเนื่องนะครับต่อสภาวะจิตใจของเราได้จนมันจะมีอาการทางจิตหนึ่งที่เรียกว่า hoarding disorder นะครับซึ่งคือสะสมไปนานๆมันเป็นอารมณ์แบบนี้ได้นะครับข้อมูลจากโรงพยาบาลรามาธิบดีได้กล่าวถึงลักษณะและอาการของโรคสะสมสิ่งของหรือว่า hoarding disorder ไว้ว่าผู้ป่วยที่เข้าข่ายการเป็นโรคสะสมสิ่งของคือไม่สามารถตัดใจ ทิ้งของได้เลยเพราะเชื่อว่าทุกสิ่งสามารถเก็บไว้ใช้ในอนาคตได้ บางทีเราอาจจะเช็คกับตัวเองหรือคนในบ้านก็ได้ว่าการที่ยังมีของวางกองเยอะๆขนาดนี้มีแนวโน้มที่จะเข้าสู่ภาวะไม่อยากทิ้งอะไรเลยสักอย่างไหมนะครับบางคนพอเริ่มเป็นปุ๊บเนี่ย แรกๆอาจจะไม่ค่อยรู้นะฮะแต่พอสักพักหนึ่งอาจจะเริ่มเห็นอาการชัดเจนนะครับที่ UCLA เองก็มีการศึกษาเรื่องนี้เหมือนกันนะฮะโดยเขาได้วัดระดับฮอร์โมนในร่างกายของคนที่อาศัยอยู่ในบ้านที่เต็มไปด้วยสิ่งของและถูกจัดวางของอย่างกระจัดกระจายด้วยไม่เป็นระเบียบด้วยนะครับพบว่าคนเหล่านี้มีระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลหรือว่าที่เรารู้จักกันในนามของฮอร์โมนความเครียดเนี่ยอยู่ในระดับที่สูงมากและเกือบทุกคนมีอาการ เข้าข่ายอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าได้นะครับจากความรู้สึกผิดหวังในตัวเองที่ไม่สามารถจัดการอะไร ได้เลยแม้กระทั่งที่อยู่อาศัยของตัวเองนะฮะให้เป็นระเบียบเรียบร้อยจัดการไม่ได้จนเสียความมั่นใจ และหมดหวัง ในตัวเองนะครับก็เลยกลายเป็นความรู้สึกลบหนักๆเข้าก็ทำให้เป็นซึมเศร้าได้ทีเดียว แต่ถ้าเราให้ความสำคัญกับการดูแลสภาพแวดล้อมในบ้านก็จะเกิดข้อดีเกี่ยวกับสภาพจิตใจและความคิดใน4ประเด็นด้วยกันนะครับ อันที่1คือเราจะรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเมื่อเราสามารถควบคุมและจัดการระเบียบเรื่องเล็กๆเหล่านี้ได้นะครับหลายครั้งที่เรารู้สึกไม่สามารถควบคุมสิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัวได้เนี่ยมันก็จะเครียดนะครับเพราะมันจะเกิดเหตุการณ์ที่แบบไม่คาดฝันเยอะนะครับการจัดบ้านสม่ำเสมอจะทำให้รู้สึกได้ว่าอย่างน้อยก็มีสิ่งที่เราพอควบคุมได้นั่นก็คือการทำให้ที่อยู่และที่ทำงานเป็นพื้นที่ที่เป็นระเบียบและปลอดภัยสำหรับเราจริงๆนะครับ เราควบคุมได้ว่าต้องการเห็นสิ่งของต่างๆขออภัยวางอยู่ตรงไหนนะครับต้องการให้มีพื้นที่ทำงานตรงไหน ลองแบ่งเวลาสัก10นาทีวันนี้เนี่ยนะฮะลองมาปรับโต๊ะทำงานของคุณดูนะฮะคุณจะรู้สึกพึงพอใจ ขึ้นมาทันทีเลยหลังจากจัดเสร็จนะฮะ อันที่2นะครับทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเพราะพื้นที่เป็นระบบระเบียบนะฮะ สำหรับใครที่อยากหากิจกรรมสร้างสมาธิในการจัดบ้านเนี่ยเป็นหนึ่งในกิจกรรมง่ายๆที่คุณเริ่มต้นทำได้ทันทีนะครับ แล้วก็เห็นผลด้วยแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะครับถ้าไม่รู้จะเริ่มยังไงแนะนำให้สำรวจสิ่งของที่มีแล้วแยกของที่ต้องการเก็บไว้กับของที่สามารถทิ้งได้นะครับจากนั้นก็จัดระเบียบประเภทของของนะฮะออกแบบพื้นที่จัดวางอย่างเหมาะสมเมื่อเราเริ่มจัดมุมต่างๆแล้วเนี่ยเราจะเริ่มมองเห็นภาพสิ่งของต่างๆที่ถูกจัดวางไว้ถูกที่ถูกทางและเป็นระบบระเบียบได้อย่างง่ายนะครับในบ้านเราเนี่ยนะฮะมันมีของเยอะมากเลยที่มันไม่ได้ใช้แล้วว่าแต่เราไม่ได้ทิ้งเพราะเราไม่ได้จัดมันนะครับยกตัวอย่างนะฮะยาที่หมดอายุนะครับยาที่หมดอายุเนี่ยหลายคนมีเยอะมากนะครับคือแบบ <laughs> แบบเยอะจริงๆอ่ะแต่ไม่ได้จัดสักทีมันก็เลยดูแบบโหเต็มไปหมดแบบต้องตัดใจฮะคือยาหมดอายุปีนึงแล้วอย่างเงี้ยนะฮะวันนี้เลยไม่กินเลยนะครับอีกปีหน้าเราก็ไม่กินอยู่ดีอย่างเงี้ยทิ้งมันไปเถอะของหลายอย่างที่เสื้อผ้าเหมือนกันนะครับเสื้อผ้าเนี่ยถ้าไม่ได้ใส่มาหลายปีแล้วอะเอาไปบริจาคดีไหมนะฮะ อะไรแบบนี้ต้นของบางอย่างนะครับกระเป๋าไม่ได้ใช้มา 3-4 ปีแล้วเนี่ยโอกาสจะได้ใช้นี่มันน้อยมากเลยนะนอกจากแบบ คุณคิดว่ามันมีเหตุการณ์บางอย่างที่รออยู่ข้างหน้าจริงๆเนี่ยนะฮะ คือของพวกนี้พอออกไปปุ๊บเนี่ยนะฮะตอนแรกจะรู้สึกเสียดายนิดนึงนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าใจว่าเอ้ยจริงๆคนเราไม่จำเป็นจะต้องมีของเยอะขนาดนี้เนี่ย เราก็จะรู้สึกว่ามันโล่งดีพอเราเห็นโล่งๆเนี่ยอย่าไปซื้อเพิ่มนะคือหมายถึงว่าเราพอเห็นเราเห็นตู้โล่งปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่าเราสามารถจัดการอะไรต่างๆได้นะครับไม่ใช่แน่นขนาดเวลาจะเอาของที่นี่ต้องรื้อของเต็มไปหมดอย่างเงี้ยนะฮะนอกจากนี้ในการจัดบ้านยังช่วยฝึกสมาธิให้เราสามารถโฟกัสต่อเรื่องหนึ่งๆได้นานขึ้นด้วยนะครับ และเหมือนกับการฝึกเรื่องอื่นๆถ้าเกิดว่าเราทำเป็นประจำสัก 10-15 นาทีนะครับจัดบ้านตลอดเนี่ยนะฮะนี่คือการทำสมาธิอย่างหนึ่งนะฮะ เราก็ช่วยเราโฟกัสได้ดีขึ้นด้วย เมื่อพื้นที่ในบ้านและที่ทำงานถูกจัดเป็นระเบียบแล้วเนี่ยเราจะทำงานได้สะดวกขึ้นประหยัดเวลามากขึ้นนะครับเราก็จะทำให้เรามีแบบ คล้ายๆกับความสงบในจิตใจด้วยเวลาคุณเห็นของรกๆเยอะๆมันก็เราก็รู้สึกไม่ค่อยสงบถูกไหมฮะ อันที่3คือมีสุขภาพที่ดีทั้งร่างกายและจิตใจนะครับการสะสมของมากๆและไม่จัดให้เป็นระเบียบ จะทำให้เราทำความสะอาดยากจนในที่สุดเราก็จะขี้เกียจทำความสะอาดโซนนั้นไปเลยนะฮะ ทำให้เกิดการสะสมของฝุ่นและเชื้อโรคซึ่งส่งผลต่ออากาศที่ไม่ดีอากาศที่ไม่ดีก็ทำให้เราเนี่ย สูดอากาศที่ไม่ดีเข้าไปนะครับยิ่งคนมีเป็นภูมิแพ้เนี่ยยิ่งต้องระวังนะฮะอาจจะนานๆเข้าเนี่ยอย่าลืมว่าบ้านเราอยู่ตลอดเนี่ยนานๆเข้าเนี่ยมันส่งผลต่อปอดต่ออะไรพวกนี้ได้เลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยมูลนิธิที่ส่งเสริมด้านการนอนหลับอย่างมีคุณภาพของสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าการทำความสะอาดห้องนอนเป็นประจำและจัดพื้นที่ภายในห้องนอนช่วยเพิ่มคุณภาพการนอนได้อย่างชัดเจนนะครับการมีสุขภาพที่แข็งแรงและการพักผ่อนที่ดีก็จะช่วยให้เรามีสุขภาพจิตที่ดีตามมาด้วยนะครับนอนน้อย สุขภาพจิตก็ไม่ดีนะการนอนเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ ข้อที่4คือพัฒนาทักษะความคิดสร้างสรรค์นะฮะนักวิจัยจากสถาบันด้านจิตวิทยาของสหรัฐอเมริกาได้ทดลองแยกให้กลุ่มคน2กลุ่ม อยู่ในห้องที่ต่างกันคือห้องที่มีพื้นที่ว่างและจัดสิ่งของอย่างเป็นระเบียบ กับห้องที่ข้าวของต่างๆเนี่ยรกเกะกะไปหมดนะครับ โดยที่ทุกคนจะต้องคิดวิธีการใช้ลูกปิงปองให้เกิดประโยชน์มากกว่าการเอามาตีเล่นกัน การทดลองพบว่าคนที่อยู่ในห้องที่ไม่เป็นระเบียบจะคิดวิธีการใช้ลูกปิงปองได้น้อยกว่าอีกห้องหนึ่งนะครับเพราะสิ่งที่กระจัดกระจายดึงความสนใจและเสียสมาธิในการใช้ความคิด ในขณะที่อีกห้องหนึ่งพบว่าการได้อยู่ในห้องที่มีพื้นที่ที่สบายตาสะอาดปลอดโปร่งเนี่ยนะครับช่วยทำให้รู้สึกสงบมีสมาธิส่งผลให้สามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์และการความคิดนอกกรอบได้นะฮะความคิดสร้างสรรค์เนี่ยก็ต้องการสมาธิในการ รวบรวมพลังเหมือนกันเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นประเด็นสำคัญนะครับนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าความคิดสร้างสรรค์เป็นทักษะที่สามารถฝึกฝนได้ทุกวันนะครับ ไม่จำเป็นต้องฝึกผ่านการทำงานศิลปะหรือดนตรีแต่การจัดระเบียบบ้านก็สามารถเอามาฝึกการใช้ความคิดสร้างสรรค์หรือว่าการเพิ่มพลังความคิดสร้างสรรค์เราได้เช่นกันนะครับ รวมถึงเราอาจจะปรับการตกแต่งบ้านตามธีมเทศกาลบ้างก็ได้นะฮะถ้าเกิดว่าเราอยากทำนะครับเช่นเนี่ยช่วงเนี้ยคริสต์มาสปีใหม่เนี่ยนะครับ ก็ช่วยให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ขึ้นได้ด้วยนะฮะแล้วก็บางคนก็อาจจะเปลี่ยนสไตล์การแต่งห้องนะครับก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะฮะ อย่างไรก็ตามเนี่ยเราต้องรักษาสมดุลความคิดและการใช้เวลาในการจัดระเบียบบ้านเช่นกัน ถ้าบางคนรู้สึกตัวเองเสพติดการจัดระเบียบของตลอดเวลานะครับใช้เวลาการทำความสะอาดจุดเดิมซ้ำๆเนี่ยนะฮะอันนี้มีความเสี่ยงต่อการเกิดความผิดปกติทางจิตใจและเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำหรือว่า obsessive compulsive disorder หรือเราคุ้นๆในนาม OCD นั่นเองนะครับแต่ต้องเข้าใจว่าการเป็นคนเจ้าระเบียบกับ คนเป็น OCD นี่ไม่เหมือนกันนะเป็นคนละเรื่องกันนะครับคือคนเจ้าระเบียบไม่ได้เป็นคนที่เป็น OCD เสมอไปนะฮะคือส่วนใหญ่คนเจ้าระเบียบเป็นคนชอบระเบียบจริงๆแบบนั้นนั่นแหละนะครับ คือ คนที่ชอบความเป็นระเบียบเนี่ยแต่ไม่ถึงขั้นวิตกกังวลนะวิตกจริตเนี่ยนะครับจริงๆเป็นคุณลักษณะที่ดีอยู่แล้วนะคนมีระเบียบเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะครับ ทุกคนควรทำอยู่แล้วนะฮะ ส่วนที่คนที่มีความเสี่ยงจะเป็น OCD เนี่ยนะครับก็อาจจะเรียกว่าวิตกกังวลมากเกินไปนะฮะเราก็ไม่สามารถยืดหยุ่นกับความยุ่งเหยิงแม้แต่เล็กน้อยได้ทุกอย่างต้องทำเป๊ะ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 นะครับช้อนส้อมต้องวางตรงนี้เป๊ะเป๊ะเป๊ะอย่างเดียวเนี่ยนะฮะหรือมารบกวนส่วนอื่นของชีวิตเช่นนอนไม่หลับเพราะคิดวนอยู่กับไอ้เรื่องนี้นะเช็คความเรียบร้อยวนไปวนมาอยู่เนี่ยนะฮะอันเนี้ยต้องไปหาคุณหมอนะครับอาการที่มาจากความคิดกังวลตลอดเวลาเนี่ยส่งผลต่อระดับการสร้างเซโรโทนินซึ่งเป็นสารสื่อประสาทที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมอารมณ์นะครับจนทำให้ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตนเองได้และเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำ ซึ่งหากพบคนที่เข้าข่ายนะครับก็ต้องปรึกษากับแพทย์เพื่อ ให้สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุขและอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างดีด้วยนะครับ สุดท้ายนี้อยากให้ทุกคนมาลองแชร์ไอเดียกันดูนะครับว่าการจัดบ้านของตัวเองเนี่ยมีอะไรเทคนิคอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับใครมีอะไรน่าสนใจก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะฮะแล้วเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Presented by.
Number 24 ตัวแทน Shutterstock ในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียวให้ทุกการใช้งานลิขสิทธิ์เป็นเรื่องง่ายสร้างสรรค์ด้วยความมั่นใจ It's not stock, it's Shutterstock.